นี่จะมาสาธิต
วิธีการเตรียมการตอนกิ่งนะครับ นี่เราริดกิ่งด้านข้างออกไปแล้วนะครับสองกิ่ง ทีนี้วิธีการต่อไปก็คือ ตัด เตรียมการอย่างนี้นะครับ ระยะเวลา1 เดือน สองข้างจะงอกออกเป็นเขา นี่อีกหนึ่งลำนะครับที่ผมริกิ่งริแขนง ออกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ นี่เริ่มแตกกิ่งออกมาสองข้างแล้วครับนี่เป็นเขาควายนะ ต่อไปประมาณอีก1 เดือน จะสามารถตอนกิ่งเอาไว้จำหน่ายได้นะครับ เป็นเงิน แม้จะไม่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะครับ
อย่าลืมปลูกตะไคร้นะคะ
ที่ว่างในสวนอย่าลืมปลูกตะไคร้นะครับ เป็นรายได้ช่วยชีวิตเราได้ ฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง ท้องก็หิว มาอิ่มด้วยกันนะครับ ผักบุ้งไฟแดงสดๆจากสวนนะครับ เติมพลังงาน ก่อนที่จะออกไปสู้ชีวิต